สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นนะครับ ก็คาดตลาดหุ้นไทยนะครับก็รับอานิสงส์การปรับตัวขึ้นนะครับของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์นะครับ หลังประธานเฟดเนี่ยย้ำพร้อมดำเนินมาตรการที่จำเป็นนะฮะซึ่งถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังคาดหวังนะครับมาตรการเพิ่มเติมในการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กันยายนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มอง upside เนี่ยน่าจะยังจำกัดนะฮะเนื่องจากยังไม่มีความชัดเจนจากเฟดนะครับว่าจะดำเนินการมาตรการยังไงนะฮะทั้งนักลงทุนเองเนี่ยยังต้องติดตามนะครับ ข้อสรุปแนวทางการซื้อพันธบัตรของตัว อี ซี บี นะฮะซึ่งยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่นะครับ โดยตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้นะครับ ก็ต่างเปิดมาเนี่ยไม่ได้ตอบสนองในทางบวกนักนะครับ แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์เมื่อตอนสักประมาณ แปดโมงเนี่ยก็ปรับตัวลง ห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ ในเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็ทองเองก็อ่อนตัวลงนะฮะจากแรงขายทำกำไรนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราก็แนะนำ selective trading นะครับ โดยสำหรับหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยก็ให้ระวังระมัดระวังนะฮะ เนื่องจากในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการขึ้น เอ็กซ์ ดี หลายตัวนะครับ อย่างเช่นตัว B ตัว K-Bank ตัว บี บี แอล แล้วก็ตัว เอส ซี บี นะครับ โดยแนวต้านในวันนี้นะครับเรามองไว้ที่ หนึ่งสองสามสาม ถึงแล้วก็ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับ แนวรับก็มองไว้ที่ หนึ่งสองหนึ่งแปด นะครับสำหรับหุ้นในพอร์ตนะครับเอ่อเรายังคงแนะนำให้ถือต่อ สี่ ตัวก็คือตัว บี จี เอช นะครับ ตัว Major ตัวไทยคม แล้วก็ตัว K-Car นะครับ แล้วก็ปรับออก หนึ่ง ตัวก็คือตัว C-Fresh นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาใหม่ หนึ่ง ตัวก็คือตัว เอส ซี ซี หรือตัวปูนใหญ่นะครับ แล้วก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ บน Fair Value ที่ สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ กรอบระยะสั้นเนี่ยเรามองแนวต้านอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ แนวรับก็ สามร้อยยี่สิบห้า บาท คัทลอสก็คือ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นครับ